เกาะติดสถานการณ์น้ำวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามแผนบริหารจัดการน้ำที่เขื่อนสิริกิติ์กันค่ะ ทางด้านของท่านเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะ ก็ได้กล่าวค่ะว่าในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ประเทศไทยของเราค่ะเกิดฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่งอาจส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำยมน่านคุณผู้ชมทำให้ศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำน่านนะคะ แล้วก็ลุ่มน้ำยม ได้พิจารณาให้ทางด้านของสทนช.ค่ะ ร่วมกับกรมชลประทาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริหารจัดการน้ำของเขื่อนสิริกิติ์หลังช่วงที่ผ่านมาปรับลดอัตราการระบายน้ำลง เพื่อช่วยหน่วงน้ำในพื้นที่น้ำน่านไม่ให้เกิดระดับน้ำที่เพิ่มขึ้น เร่งการระบายน้ำลุ่มน้ำยมออกสู่ลุ่มน้ำน่านอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยลดผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายเขื่อนด้วยค่ะ ส่งผลให้ขณะนี้มีปริมาณน้ำในเขื่อนสิริกิติ์สูงขึ้นถึง84%ของความจุการกักเก็บในเขื่อน แล้วก็มีพื้นที่รองรับน้ำได้อีกเพียง 1,500 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะคะ ด้วยการปรับแผนการระบายน้ำของเขื่อนสิริกิติ์ค่ะเพิ่มขึ้น พื้นที่ในการรองรับน้ำนะคะ ที่จะมีฝนตกในช่วงถัดไป ซึ่งอัตราการระบายน้ำค่ะ จะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายเขื่อนนะคะ และก็อัตราการระบายน้ำค่ะอยู่ที่ 55 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ
ครับซึ่งต้องบอกว่าทางสทนช.นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะต้องบริหารจัดการน้ำในเขื่อนตามแนวแม่น้ำน่านในภาพรวม คือเขื่อนสิริกิติ์นะครับเขื่อนผาจุกและเขื่อนนเรศวรให้มีความสมดุลนะครับสอดรับกัน เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพื้นที่ได้นะท้ายน้ำนะครับตลอดแนวแม่น้ำน่าน จึงได้มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนนเรศวรนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 เป็นต้นมานะครับเพื่อเป็นการช่วยลดระดับน้ำที่เอ่อล้นตลิ่งเข้าพื้นที่ทางการเกษตรนะครับบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำบางส่วนในจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ยังเป็นการช่วยนะครับส่งเสริมส่วนน้ำส่วนเกินนะครับเข้าสู่พื้นที่ชลประทานด้วย ดังนั้นนะครับตอนนี้เองครับการระบายน้ำของเขื่อนสิริกิติ์นะครับก็อยู่ที่อัตรา 55 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งในระยะนี้นะครับจะยังไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายเขื่อน แต่ว่าหากเกิดฝนตกหนักบริเวณท้ายเขื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับเขื่อนสิริกิติ์จะต้องพิจารณาปรับลดการระบายลงอีกครั้งนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ